โจเซฟสมิธ
มาบ้านเดิมครับ <laughs> โจเซฟสมิธ
โอ้โห
อืม คิดว่าจะเจอโจเซฟโจโจเซฟซีดซะอีก <laughs>
เขาให้เอา crucifix โอเคไม้กางเขนพร้อมค่ะ
เอ่อห้องไฟอยู่ชั้นใต้ดินครับ อยู่ตำแหน่งเดิมเลยอะครับ
อืมอ๋อโอเค
ไปเปิดเปิดรถแล้วค่ะ
เป็นเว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 น
ผมไม่เอาไฟฉายไปดีกว่า เอาไฟม่วง
ทางเดิน เมื่อกี้ทางเดิน
นี่มีกระดูกนี่
ไหน ก่อนไม่เอากล้องมา
โอ้ งั้นเดี๋ยวรอกล้องมาก่อนก็ได้นะครับ <laughs> กระดูกไก่ไม่มีกระดูก เฮ้ย ใครเปิดประตูห้องเนี้ยครับ
เออ หืม
อ๋อ มีคนเข้าไปแล้ว
ผมผมผม ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสาม
อ๋อครับ เออ เราเปิด
ผมว่า
เราเปิดไฟแล้ว อุ้ย อะไร ใครเปิดประตูตรงนี้
ด้านในเหรอด้านในผมยังไม่ได้เปิดนะ
เออ <laughs> เรียบร้อย วิญญาณเปิดให้ผม
แหม
ผมเจอ fingerprint ครับผม
สวยครับแหมบ่งบอกสถานที่ได้ดีมาก
โอ้โห มันเจอ fingerprint หนึ่งเลยครับ
อยู่ตรงไหนฮะ
มิสเตอร์
เอ่ออยู่ในห้องเก็บของอันแรกครับ
อ่า
แบบว่าลงมาบนไดก็เจอเลยครับ
ไอ้รอบที่แล้วเราเจอห้องท้ายใช่ไหมพี่
อันแรกใช่ไหมห้องเก็บของใช่ปะ
ครับ ใช่ใช่ห้องเก็บของอ๋อ
รอบที่ รอบที่แล้วเราเจอห้องท้ายรอบนี้ห้องแรกเลย
<laughs>
มิสเตอร์สมิธ speak to me มิสเตอร์สมิธ where are you มิสเตอร์สมิธ
โอ้ เสียงดัง ห้าเดซิเบล แถวนี้แน่นอน
มิสเตอร์สมิธ
สิบสาม เราเจอห้องมันแล้ว ใครอยากจะเล่น Ouija board บ้างไหมครับ
มาโอจาโอจามา
นี่เลยครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ เสร็จแล้วก็กด B ในการพูดครับ แบบว่าถามมันได้
Where are you มิสเตอร์สมิธ where are you
เราจะกดนั่งไปทำไมอะคุณน้อง
เราลอง
How old are you
เราถามอายุมันได้นะครับ
How old are you Will you marry me
อุ้ยมี freezing มี freezing เอ่อ มี freezing นะครับผม
จริงเหรอ
โอเคค่ะ
freezing กับ fingerprint
สองตัวละสองตัวละ Demon กับจิน
fingerprint freezing
เจอสองอย่างแล้วเหรอ
เจอสองอย่างแล้วพี่ มิสเตอร์สมิธ where are you
เออผมต้องไปเอาอุปกรณ์เพิ่ม
Mister Smith where are you?
ห้องนี้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับคุณเปรี้ยวห้องนี้เลย มีหลักฐานสองอย่างนะครับ
อุ้ย
freezing กับ fingerprint
ได้ค่ะ
Speak to me Mister Smith. Speak to me.
โอ้ย เมื่อกี้คือเผลอหลับนะทุกคนขอโทษที
เดี๋ยวผมลองถามมันแบบ how many people did you kill อุ้ยขึ้น เอ้ยศูนย์คนครับผม
กระดูกตรงนี้
Hello เลขท้ายสองตัวคืออะไร
เหมือนจะถ่ายไปแล้วนะคะคุณเปรี้ยว
How old are you?
How old are you อันนี้
อ้าว
เออ
ดับไปแล้ว
ทำไมกระดานมัน กระดานมันดับ
How old are you? You want kill me?
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
ผมขอไปเอาอุปกรณ์
Speak to me.
ขอโทษด้วยน่าจะอยู่ในโอจาบอร์ดอยู่ในโอจาบอร์ดกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อยู่อยู่
ขอโทษเมื่อกี้คือเผลอ
หลับ
เผลอหลับ
มันก็ต้องนอนแล้วล่ะจบ
<laughs> มีมีคนนึกง่วงนอนแล้ว
หาเวลา ต้องนอนแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่มันแบบว่าหลายวันแต่อยากเล่นเล่นก่อนเราต้องวางตรงไหนอ่ะเราต้องวางมันตรงไหนดีเนี่ยทีเนี้ยอุ๊ยเนี่ยแหละคือช็อกแบร์ทุกคน
อืม ไม่เดินอ่ะ
เนี่ยแหละคือช็อกแบร์บอกเลยทุกเกม
เดี๋ยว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 นั่นไงอ๋อมึงนี่เอง
<laughs>
ทุกคนห้ามกินยานะทุก
ก็ว่า
อุ้ย
คนห้ามกินยานะ
มันล่ามันล่า
ไอ้เหี้ย
มันมันล่าครับมันล่า
อุ้ยมันล่าตอนเราอยู่ข้างนอกอุ้ยเรารอด
โอ้
เราแอบดูล่าตอนเราอยู่นอกบ้านพอดีเลย
ตอนนี้คุณมิ้นอยู่ตรงไหน
อยู่หน้าบ้าน
<laughs> แอบดู
แอบดู
โอ้
แอบดูผีล่าอยู่ในบ้าน
อืม
เฮ้ยโอ้โหผมเห็นมันผ่านแล้วมันมันผ่านมันลงไปในโรงรถครับ มันเข้าไปในโรงรถนะเอ้ยมันออกจากโรงรถแล้ว มันเป็นเหมือนผีชีเปลือยอะครับผมเฮ้ยพี่เข้ามาดีสิ
ออกไปยัง
ยังครับยังยังล่าอยู่นะ
อืมไปเล่นไฟ
ยืน ยืนรอยืนรอ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ไปมาเล่นไฟ
หายแล้วหายแล้ว
หยุดหยุดแล้วครับ
โอ้ยคุณพ่อสนาสตาสตามินาก็หมด
stamina อย่ากินเพราะว่ามี
<laughs>
quest ว่าต่ำกว่ายี่สิบห้า
ผมว่ามันมีแนวโน้มเป็น demon สูงมากครับ
มันเพิ่งมันเพิ่งปรากฏตัวเพิ่งเหยียบเองอ่ะ รีบไปไหนกลัวไม่ได้
เอ่อออกจากบ้านก่อนไหมครับคุณมิ
กลัวไม่ได้ฉายแสงเหรอฮะเป็นไงล่ะเกือบเด็ดหัว
ถ้าเป็น demon มันต้องการอะไร
โอ้คุณพ่อ
มี ghost orb
วะ Ghost Orb อ้อโอ้เป็นฮันตู้ครับ มี Ghost Orb
โอเคตอบพันตู้
ว้าว
มันมีมันมีอะไรบ้างนะ
ดุนะเนี่ย เออมี fingerprint ครับผม แล้วก็ freezing
แล้ว ghost orb
อืมอ๋อเนี่ยเหรอที่เหมือนนี่เหรอโค้ดออฟ
มีใครจะทำ quest ไหมครับ
ไปเลยครับไม่ไหวครับไอ้เหี้ยนี่แม่งโหดจริง
<laughs>
มาไปโดนหักคอเล่นสักรอบไป
มันดู มันดูมาผมเตรียมธูปไว้แล้ว ผมพร้อมเอาปฏิเถใส่มัน
ได้ค่ะไปลุย
อ่ะอ่ะ
ฮัลโหลอปฏิเถเถโถ
สำหรับคนที่ไม่ทันนะว่าทำไมแบบชอบหลับจะเล่าไปล่าผีไปคือจริงๆเพจช็อกแบร์มันควรจะต้องเป็นเพจคำว่าช็อกที่แปลว่าตกใจแล้วก็จะเป็นหมีสะดุ้งนั่นคือชื่อตัวละครในแร็กนาร็อกนะชื่อหมีสะดุ้งแต่เพราะว่าเรามาทำเพจอ่ะมันจะตั้งชื่อคำว่าช็อกไม่ได้มันก็เลยต้องเปลี่ยนแสลงเป็นช็อกโกแลตช็อกแบร์
อืม ที่มา
ที่มาของชื่อเพจ
ช็อกโกช็อกโกแลตหิวไหมหิว
ใช่
เดี๋ยวถ้าผีล่าผมจะวิ่งหนีไปหลบในห้องที่มีคอมสองจอนะครับ
หิวมากไป
<laughs> เฮ้ย โอ้โหสามจอเลย
ห้องห้อง ที่ผมแอบเมื่อ
Here come here please come here
กี้แหละ มันคือห้องที่ผมแอบเมื่อกี้นี่แหละ
ไม่ ไม่โพสไม่ไม่ พูดเรียกแล้วว่าแบบว่าทำไมไม่ฮันไม่พูดเรียกแล้วพอพูดปุ๊บมาปั๊บเลย
come here
ตัวนี้มีโอกาสมาทันทีครับฮัน
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ ต้องโดนล่ายังไงล่ะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
โดนล่ายังไงล่ะ
ไป
มินมันล่าแล้วมิน
ใครใครพี่มันยังไม่มาเลย
มันล่าแล้ว
ผีล่าแล้วครับ
ไม่ลาพี่
ผีล่าแล้วครับ
มันล่าแล้ว
ผมปาธูปไปแล้วด้วย มันอาจจะสกัดได้ไม่นาน และก็ โอ้โห
ไอโดนอยู่ยังอ่ะ
หยุดแล้วครับ หยุดแล้ว
โดนโดนไปเต็มเต็มโดนไปเต็มเต็มจ้
ตายแล้ว
เอบรรลุเราบรรลุบรรลุภารกิจให้ให้ให้คุณมินเรียบร้อยแล้วฮะไปกลับกันเถอะ
า
<laughs>
มีคนตายจริงด้วย
ไม่ ไม่
มันคือมินนี่แหละ
มีคนแย่งตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญการโดนหักคอผมไปแล้ว
เป็นไงล่ะ ถึงถึงไงล่ะเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเดี๋ยวจะโดนหักคอ
โดนหักคอไงล่ะคะ
เออ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ โดนหักคอค่ะ
แขวก แขวกเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ
เราต้องตอบแบบทีเนี้ย
ปิดนะ หันตู่
อ๋อเราชนะแล้วนี่แต่ว่าเราจะทำ quest ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
หรือว่า
Crucifix ขาดเลย
คุณมิ้นไปอีกตาหนึ่งไหมครับ <laughs> ได้หมดครับ
ได้ได้
งั้นปิดรถเลยนะครับ
ได้ค่ะ อีกตาหนึ่งแล้วขอตัว
แต่ของกรขอบายนะไม่ไหวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก
อ๋อ ครับผม
ได้ค่ะพี่บ๊ายบาย
ครับผม ขอบคุณที่ชวนครับเจอกันรอบ
ขอบ
ครับ ราตรีสวัสดิ์
หน้า
คุณค่ะ
ครับ
ตอน บ๊ายบายค่ะ
ครับผม
แล้วเราจะเล่นกันไหม
ต่ออีกสัก
คะ
ฮะอะไรนะ
เราจะเล่นกันค่ะ
ต่อต่ออีกสักหลังก็ได้นะครับ
ได้
<chuckles>
ได้ค่ะโอเค ไป
อ่า รอบนี้ผมขอเป็นนายทุนครับ
หลังสุดท้าย
ปิดท้ายครับ
อ่าได้ได้มาเดี๋ยวเป็นตัวเดี๋ยวเป็นคนแตก
หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายแล้วเราจะไปนอนกันละ
เฮ้ยผมเป็นนายทุนที่พร้อมถูกหักคอนะครับ <chuckles>
นี่กดดันดีว่ะเมื่อกี้เล่นแบบปิดไฟแล้วอยู่คนแต่แบบใช้ไมค์ในเกมอะกดดันดีว่ะ
ไม่ไหวพี่คุณเปรี้ยวแค่เปิดไฟยังกลัวเลยอะ
คุณเปรี้ยวทำ challenge เยอะนะเนี่ย
เออแม่ง
<chuckles>
สนุกอยู่ได้อยู่ได้อยู่
เราต้องใส่อันนี้เปล่า
วี อาร์ นะ
อืม
ไม่ได้เอามาด้วย
โอ้โห ผีเป่าเทียนครับผม
เฮ้ยเราชอบเราชอบ Happy birthday to you
มาร์คโม
เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนจะวาง crucifix ไม่ค่อยดีมั้งไม่มันเหมือนมันไม่เหยียบ
ผมเอาอุปกรณ์ล่าผีเป็น อี เอ็ม เอฟ ไปนะครับ
อืมได้
เออ ห้องไฟมันอยู่ไหน
เฮ้ยเราจุดเราเราเราจุดเทียนยังไงอะ อ่า
เอ๊ะ ตำแหน่งนี้มันคือ ห้องไฟอยู่ด้านล่าง เหมือนจะลงรถเลยครับ อ้อ
จุดเทียนกลางสายฝน
บ้านเล็ก <chuckles>
ห้องไฟอยู่ไหนอะลงรถเหรอ
ก็เหมือน
ใช่ใช่ครับ รู้สึกว่าจะอยู่โรงรถครับ
โอเค
แว่ผมวิ่งไปก่อนเลย นายทุนแบบ นายทุนแบบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น กลัว แว่เปิดไฟแล้วจ้า เปิด เปิดไฟแล้วนะครับ
โอเครับทราบ
จุดเทียนกลางสายฝนก็เหมือนมีความรักช่วงวัยเรียนนี่
<chuckles>
คำคมก็มา
คำคมวัยรุ่น
คำคมรถสิบล้อ
อ้าวแล้วทำไมธูปมันไหม้ไปอันหนึ่งแล้วอ่ะ
อะเดะ ธูปไหม้ไปหนึ่ง
ธูปมันไหม้ไปอันหนึ่ง
มิ้น
<laughs> จุดเทียนไม่พอ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
จุดเทียนไม่พอจุดธูปด้วย
เด็กดื้อที่จุดเทียน เด็กดื้อที่จุดเทียนเมื่อกี้
<laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของกัน
ฮัลโหล get out of side
Happy birthday to you
ตอนนี้
Happy birthday
ตอนนี้เทียนตามฉากในบ้านนี่จุดได้หมดเลยนะครับ
Happy birthday to you ไหนผีครับไม่มีผีมีแต่ที่รักนี่
<laughs>
<laughs> หยอดไปวัน
เจ้าวิญญาณ
ๆใจลูก
ทำไมเราไม่เจออย่างแบบผีน้อยแคสเปอร์กันบ้าง
ผีน้อยคาสเปอร์เหรอ
ใช่แล้วครับ น่าจะแบบ
มันน่าจะน่ารักมากเลยนะ
สบายใจ
ค่ะพี่ป้อสวัสดีค่ะ
<laughs> ผีผีเด็กในนี้น่ากลัวมากนะครับ
โอ้ผีเด็กน่ากลัวมาก
ผมว่าน่ากลัวกว่าน่ากลัวกว่าผีตัวอื่นๆ
ผีเด็กนี่คือพักก่อน
ผมแบบ ผม ผมแบบไม่อยากมันโดนมันหักคอ
ทางเดินข้างหน้ามันอุณหภูมิสี่ไงคุณออฟ
อ๋อ
ทางเข้าอ่ะ
ผี
ครับ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ นี่เหรอทางเดินนะคะ
ให้ลองดูอุณหภูมิ
หุ้ย
ได้ยินเสียงอะไรวะ
งั้นตอน
มีเสียงประตูนะครับ
ได้ได้ยินเหมือนกัน
เรากดเรากดเอาเทียนบังเข้าไปไงอะ
กด
ฮัลโหล
กด F นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
โอเค เป่าเทียนสิแล้วจุดเทียนให้แล้วมาเป่าเทียนแล้ว
อ่ะดูอุณหภูมิดู
นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเรานั่งยองๆลงไปไงแล้วนะ
เออกด กด C ครับ
เราอยากจะอุณหภูมิบ้างอ่ะอุณหภูมิอะ
เฮ้ย มี fingerprint ครับในห้องน้ำ เออ มี fingerprint ครับคุณเปรี้ยวในหน้าห้องน้ำ ตรง ตรงนี้เลยครับ
โอเค
คุณ คุณมิ้น แบบว่า fingerprint ประตูห้องน้ำ
ไหนคะ
เออ นี่ครับ
โอเค fingerprint หนึ่งเจอ fingerprint หนึ่ง นั่นน่ะสิตั้งโดนอะไรดีอ่ะคนตั้งโดนอะไรดีอ่ะพี่ปอง
ใครใครกดชักโครกซะละ
ผมเอง
<laughs> มีคนกดชักโครก
ผีเหยียบเกลือในห้องน้ำ
ผีเหยียบเกลือหุ้ยผีเป่าเทียน
โอ้ยโอ้ยผี
หรือมันดับเอง
เออ มีตีนผีครับ ตีนผีในห้องน้ำ แล้วก็เสียงเท้ามันชัดมาก อี เอ็ม เอฟ สองครับ
หุ้ย สี่เมื่อกี้อุณหภูมิคือสี่
โอ้ย เหยียบ เหยียบเกลือกระจายเลย
เหยียบเกลือกระจายเล ย
ไม่เอาผีเด็กผีเด็กผมผมกลัวจริง
ผีเด็กกับผีชุดนอนมินว่าโหดมากนะ
มันจะโดนซะแล้วใช่ไหม
ผมแบบว่าผีชุดนอนนี่ค่อนข้างโปรดปราน
โปรดปราน
ชอบถ่ายรูปน้องครับแบบว่า
ชอบผีชุดนอนนะ
เมื่อก่อนน้องไม่น่ากลัวขนาดนี้
นั่นนะ
Where are you?
ผีเป่าเทียนอ่ะเดี๋ยวไปดู quest ก่อนว่า quest ผ่าน
คุณออฟได้ยินเสียงปะ
นี่เจอพี่
มานี่มานี่คุณออฟมานี่มานี่ Where are you?
ไหนมาเช็คโควิดหน่อยสิว่าเป็นโค วิดหรือเปล่า
Are you here?
ไม่เอาแล้วเรา จะไม่
Are you here? มันไม่ตอบผมแล้วอะ คุณออฟเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
ได้ได้ครับ
ฮัลโหล
Where are you?
อุ้ยทำไม Discord เราหลุดบ่อยจัง
ได้ยินปะ ลองลองถามลองถามอ่ะลองถาม
มี spirit box นะครับ อ๋อ
สปิริตด้วยเหรอ
Hello get out of sight
เหลือ Poltergeist กับ Phantom
Are you here? โอ้โห
อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเมื่อกี้ก็เสียงอะไร
เสียงโคตรห้าว
ได้ยินปะ
Are you here?
เมื่อกี้ก็เสียงอะไรเฮ้ย
Are you here? คือเสียงวิญญาณครับคุณมิ้นคุณมิ้นลองถืออันนี้แล้วลองถามดูได้ครับ
ไม่เมื่อกี้มินก็ได้ยินเหมือนกันมันดัง
แต่ว่าต้อง ต้องอยู่คนเดียว
มี Spirit Box แน่นอน
งั้นผมคุยกับมันต่อ วอหนึ่งเรียกวอสอง
เอาวะอย่างที่
วอหนึ่งเรียกวอสอง
มีวอ วอสองตอบด้วย
ทีมปะการังพร้อมไหม
ถามต้องเปลี่ยน
Are you here? Are you here?
ทางเดินอะไรดีนะ
โอ้โหมันบอก behind you
Behind you ก็มา
อุ้ยผมขนลุกมากเสียงมันดีมากเลยครับโอ้โหขออีกรอบหนึ่งฮะ Are you here?
ได้ขอถือบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้เลยครับ
คุณออฟดึงดึง DOTS ออกก่อนได้ปะดึง DOTS ออกอะ
แล้วเราแล้วเราจะพูดยังไงเรากดพูด
ได้ครับ
ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อน
ยังไงอ่ะ
กดกด B เลยครับผม
Where are you?
ไม่เห็น ghost orb อะเอาไว้ที่เดิม ก็ได้
Where are you? วอหนึ่งเรียกวอสองฮัลโหลนี่เรียนแบบ
<laughs>
เรียนแบบเรียนแบบ
กด
มันต้องอยู่คนเดียว
อยู่ไหม
อุ้ยมันตอบ
<gasps>
ตัวนี้มันต้องอยู่คนเดียวจะตอบ
มันตอบ Where are you?
Fingerprint แน่นอนหนึ่ง
มันมี fingerprint อันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ spirit box อีกอันหนึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ fingerprint แล้วก็ spirit box
Did you stay in, in room
โอ้ Poltergeist กับ Phantom ครับ
behind me or not?
มันเหลือ DOTS กับ ghost writing
มันขยับประตูนะครับ คุณมิ้นระวังนะครับ มันมันขยับประตู เหลือเหลือ DOTS projector กับ ghost writing ก็คือเขียนกับ DOTS แต่ผมได้ยินเสียงเท้ามันเดินอะ อื้อหือขนหัวเลย
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ผมชอบตอนมันพูดนะ <laughs> ตลกมาก เฮ้ยฮัลโหลจิตอันดับซ้าย
อืม ถึงกับถอนหายใจ มันช่างเหนื่อยเหลือเกิน
เรายังไม่เห็นตัวมันปรากฏตัวใช่ไหมครับ
ยังค่ะมันยังไม่เริ่มล่าเลยมันยังไม่ได้ล่าเลยนะ
แสดง ครับ
ทำไมผีมันเดินมาห้องนี้ด้วยวะ
หืมมันมาเล่นคอมแน่นอนครับเนี่ยคอมค่อนข้างแรงอยู่นะเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงโทรศัพท์ตรงนี้สั่นครับ
คิดถึงหรอมีใครคิดถึงหรอ
ไม่รู้มันอยู่ห้องไหนไปวางไว้ก่อน
ผมว่ามันอยู่แบบเบิ้ล double ห้อง สองห้องแต่แต่
ทำไมผีไม่ล่าเลยอ่ะ
อย่าอย่าคุณมิ้นอย่าทักมันอย่างนั้น
เอาอีกละคำนี้มาอีกละ พูดยัง
งั้นกูหลับตา
Why you not hunt Why you not hunt อ่ะ
คุณมิ้นครับถ้ามันเป็น phantom เราสามารถถ่ายรูป
เอ๊ะดอทละมาอันเดียวเหรอ
แล้วมันจะหายไป เออ เป็นไปได้คุณเปรี้ยว ผมกด add all มาผมแบบว่ามันอาจจะมี dot แค่อันเดียว
อ๋อมีสองอันเห็นแล้ว
<laughs> อ๋อ
อยู่อีกอันหนึ่ง
ครับ เฮ้ย
ผีมันเป่า
ผีมันล่า
ผีมันเป่าที่ที่น่าเทียนอะ
ผีมันล่า กระโดด
คุณมิ้นผียังไม่ล่าผียังไม่ล่าออกแล้วออกออกออกจากบ้านกัน <laughs>
ทำไมคุณซิฟิกหักเหรอ
ผมไม่ได้ดู
ทำไมอ่ะมันมันเรื่องสิบอ่ะ
ไม่รู้แล้วอ่ะ
ถ่ายรูปมันไม่ทันอ่ะ
ผีคือ
ผมถ่ายรูปมันไม่ทัน
อ๋อมันปรากฏตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ปรากฏตัวตรงไหนอ่ะ
นี่ผมผมเชื่อว่ามันเป็นนี่ครับ ผมว่ามันเป็น phantom มันปรากฏตัวหน้าห้องน้ำครับ ในห้องน้ำเลย
อ๋อ
แต่ sanity ผมต่ำมาก ผมเห็นมันเต็มเต็มเลย แล้วก็พอถ่ายรูปปุ๊บมันมันก็หายไปครับ
ได้ยินแต่เสียงแห่
อืมเป็นไปได้
ผมเดาว่า phantom เดาก่อน
ได้ค่ะ
อือกินยาดีกว่า
โอเคตอบว่า phantom ไปเหมือนกัน
ครับ ว่า phantom มันต้องการหลักฐานอะไรอีกอันวะ Phantom ต้องการ dot
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเห็นเป็น dot นะ
อ๋อเหรอครับ เอ่อถ้าถ้าเป็นนั่นมันจะเป็น Phantom จะเป็น DOTS ครับ คุณมิ้นครับเราออกมากันเถอะครับ
ใช่เมื่อกี้เห็นเป็น dot วิ่งผ่านอะ
โอเค
ส่วนออกห้องน้ำไปอะ
ตอบดอทนะเป็น phantom อยู่ดีอะ
ครับ คุณเปรี้ยวบอกว่าเห็นเหมือนเป็น DOTS ผมผมก็งั้นผมเดาละ
โอเค
ผมเชื่อมั่น
แต่ quest มัน แล้วแต่ไปเลยก็ได้หรือว่าจะทำ quest ก็ได้แล้วแต่
อืม ผมรู้สึกว่าผมสั่น ผมไม่อยากทำ quest
โอเคไปไปไป Phantom Phantom
ผมรู้สึก กลัวตายขึ้นมาแปลก
ได้ค่ะ
ๆนะครับ งั้นผมตอบ Phantom เลยนะครับ ทุกท่านตอบแล้วนะ
ได้
เมื่อกี้เห็นเออเห็นเมื่อกี้เห็น dot อะ
ตอบ phantom เหมือนกันค่ะ
อืม งั้นชัดเจน ปิดรถแล้วจ้า
ไปค่ะไปค่ะโอ
เยี่ยม
อืม
เค
รอบนี้มากันต้องมากันครบ ต้องกลับกลับกันครบ
เอ้ย phantom จริง
ก็เป็นก็
เออ Phantom
ด้วย
อืม
โอเค
หลักฐานครบแล้วพฤติกรรมมันใช่
ทุกคนเล่นกันเก่งมากเลยคือแบบรู้เลยว่าแบบอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรอะ
อุ้ยแต่ผมขนลุกเลย
สุดยอด ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ได้จะจะ
ไว้มาเล่นกันใหม่ครับ
เดี๋ยวนัดกันใหม่ คุณเปรี้ยวเดี๋ยวเล่นปีโฟบีกันใหม่นะ
ได้ได้ ได้เมื่อไหร่ก็ได้ชิว
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเป็นผู้ชม
คุณน้องขอบคุณนะคะที่ชวนกัน
<laughs> อ๋อครับ ยินดีครับ
ค่ะคุณเปรี้ยวขอบคุณนะคะขอบคุณ
ๆเล่นเออ จะสวัสดีจ้ะไว้เจอกัน
ครับไว้มาเล่นกันใหม่ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับผม